สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกมลวลัย ปานสวย อยู่ระดับชั้นปวสสอง เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอคำศัพท์ ห้า คำนะคะ คำแรกนะคะคือคำว่าแอปพลิเคชันค่ะ แอปพลิเคชันคือแอปหรือโปรแกรมประยุกต์นะคะ เป็นโปรแกรมประเภทหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อทำงานเฉพาะด้านค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคำที่สองค่ะ คือคำว่า Cloud Application นะคะ Cloud Application นะคะ คือบริการรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นคำสั่งเรียกสำหรับแอปพลิเคชันค่ะ ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานบนคลาวด์ได้ค่ะ ต่อมานะคะคำที่สามนะคะก็จะคือ Cloud Management Platform นะคะ คือเทคโนโลยีที่ช่วยบริหารจัดการทรัพยากรภายในคลาวด์ค่ะ มีทั้งใน Public Private และ Hybrid Cloud ค่ะ เพื่อช่วยจัดการให้เป็นไปได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อมานะคะคำที่สี่นะคะก็จะเป็น Hybrid Cloud ค่ะ ก็คือเป็นการนำข้อดีระหว่าง Private Cloud และ Public Cloud นะคะ มาใช้ร่วมกันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคำที่ห้าค่ะ คือคำว่า Public Cloud นะคะ Public แปลว่าสาธารณะค่ะ ที่ทุกคนสามารถเข้ามาใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ ขอจบการนำเสนอคำศัพท์ทั้งหมด ห้า คำ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ